สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวระบบเทรดนะครับที่ใช้ตัวชี้วัดถึง สาม ตัวนะครับในการดูจุดเข้าซื้อขายนะครับผมโดยจะใช้การเทรดอยู่ที่ ห้า นาทีนะครับในการตั้งเวลาเทรดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงก่อนที่เข้าสู่เนื้อหานะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปิดบัญชีเทรดนะครับและกดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับเพื่อรับสิทธิเรียนฟรีกับโค้ชนะครับผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือโพสต์ที่ปักหมุดไว้เลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการเทรดนะครับโดยกำหนดระยะเวลา ห้า นาทีกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังเทรดไม่เป็นนะครับจะมีลิงก์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปดูก่อนนะครับผมว่ามือใหม่เริ่มต้นยังไงนะครับผมโอเคนะครับผมต่อไปนะครับเราจะทำการเพิ่มตัวชี้วัดทั้งสามตัวเข้ามาในกราฟของเรานะครับเพื่อจะเตรียมที่จะบอกจุดเข้าซื้อขายนะครับว่ากดซื้อขึ้นกดซื้อลงที่ตรงไหนนะครับตามสัญญาณของตัวชี้วัดหรือตัว indicator นะครับอันดับแรกให้มาที่ตรงประเภทกราฟนะให้เพื่อนๆตั้งค่าเป็นกราฟแท่งเทียนนะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับกราฟแท่งเทียนโอเคต่อมานะครับเราจะใช้อยู่ที่แท่งละหนึ่งนาทีนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเทรดอะเราจะดูหนึ่งนาทีแต่เราจะกำหนดระยะเวลาตรงนี้เป็นห้านาทีโอเคนะต่อมาเราจะเพิ่มตัวชี้วัดนะครับก็มาที่ตรงนี้กดขึ้นมานะครับตัวแรกที่เราจะเพิ่มนะจะเป็นตัว factor นะครับจะเป็นลูกศรสีแดงกับสีเขียวอันนี้คือชุดแท่งเทียนญี่ปุ่นห้าอันเห็นไหมที่เขาบอกเนี่ยเป็นความหมายของตัวชี้วัดตัวนี้นะครับเราก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับการตั้งค่านะครับเราจะใช้กันอยู่ที่สามส่วนสีเดี๋ยวเราจะสลับกันนะจากสีอันแรกนะเราจะใส่เป็นสีแดงสีแดงเลยต่อไปอันที่สองเราจะใส่เป็นสีเขียวโอเคเสร็จแล้วกดสมัครใช้งานเห็นไหมครับว่าลูกศรสีเขียวจะอยู่ด้านล่างลูกศรสีแดงจะอยู่ด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นการตั้งค่าหน้าเทรดของเราอันนี้เป็นตัวแรกนะที่เราเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกสองตัวในการที่จะ confirm สัญญาณนะครับโอเคก็มาที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมกดขึ้นมานะตัวที่สองที่เราจะใช้นะจะเป็นตัว basic เลยก็เป็นตัว Stochastic นะครับอันนี้ Stochastic Oscillator ส่วนใหญ่ก็จะใช้ประจำอยู่แล้วนะตัวนี้แต่เราก็ปรับค่าใหม่นิดหน่อยนะจากค่าสามตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นค่าสี่เราใช้สิบสาม สาม สี่โอเคก็จะใช้ประมาณนี้เสร็จส่วนเรื่องสีอ่าค่าสีนะจะปรับให้เป็นสีขาวหมดเลยนะมันจะได้ดูการตัดกันเราให้สังเกตแค่ว่ามันอยู่โซนบนหรือโซนล่างนะเสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานเห็นไหมสังเกตง่ายๆเลยเราไม่ต้องดูสีเยอะเราดูจุดตัดที่ด้านล่าง เนี่ย ถ้ามันเกิดจุดตัดด้านล่างแล้วอยู่ใต้เส้นสีแดงเนี่ยแล้วมีลูกศร factor สีเขียวเราก็ follow buy แต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะที่จะเอามาช่วย confirm สัญญาณแม่นขึ้นไปอีกก็เป็นตัวชี้วัดอันนี้นะ กดขึ้นมาเดี๋ยวเรามาพิมพ์ค้นหาดีกว่านะ ชื่อของ indicator นะ ก็พิมพ์ตัว S C H นะครับ Sharp Trend Cycle นะ จะเป็น oscillator นะที่ใช้กันทั่วไปโดยการระบุแนวโน้มของตลาดให้แก่ลูกค้านะครับ เราก็กดมาเลยสำหรับค่านะเราจะตั้งค่าใหม่ อันแรกนี้จาก สิบ เราจะปรับให้เร็วขึ้นก็คือ หก นะ ส่วนอันนี้ สิบสาม เราจะเปลี่ยนเป็น สิบเก้า แล้วก็ตัวนี้จาก ห้าสิบ เราจะเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า เราจะลดลงมานะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้เป็นตัว เอส เอ็ม เอ นะ เจ็ดสิบห้า กับ ยี่สิบห้า โอเคแล้วนะ สีและการแสดงผลก็ใช้ตามนี้ได้เลย เสร็จแล้วกดสมัครใช้งานนะ โอเค เราก็จะได้หน้าตาของตัว Sharp Trend Cycle แล้วนะ เห็นไหมมันจะสนับสนุนกันนะ มีการตัดนะครับ กราฟมีการตัดอยู่ใต้เส้นสีแดง แล้วก็ตัวของ Sharp ก็อยู่ด้านล่างโซนสีแดงเหมือนกัน อย่างนี้นะ ก็เป็นการบ่งบอกนะครับ แล้วตัวของ Factor นะครับ ก็อยู่ด้านล่าง ก็เป็นสัญญาณให้เรากดซื้อขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการเข้าออเดอร์ขึ้นได้เลยนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูจุดซื้อลงกันบ้าง อ่า ตรงนี้นะ เห็นไหมว่ามีสามเหลี่ยมนะ อยู่ด้านบนเป็นสีแดง ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกให้เราซื้อลง ตัวของสโตมีการตัดกันอยู่ที่ข้างบนตรงนี้นะ อยู่โซนเขียวแล้ว แล้วตัวของชาร์ฟก็เป็นสีเขียว เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ลงที่ราคาแท่งต่อไป ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้มาแท่งต่อไป แล้วก็เปิดออเดอร์ลงได้เลย โดยการกำหนดระยะเวลา ห้า นาที อันนี้เป็นแท่ง หนึ่ง นาที เพื่อนๆก็สามารถนับได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็จะมาจบที่แท่งนี้ เราซื้อ sell ที่แท่งนี้ เราก็จะปิด win ชนะนะ สำหรับเข้าตามเทคนิคนี้ มันก็เทคนิคนี้มี win rate อยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไม้นะ แบบไม่มีการทบก็จะ win rate ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์จริงนะครับผมไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมพอจะเข้าใจกันไหมนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบนะครับสำหรับเทคนิคการเข้าออเดอร์นะ อันดับแรกนะครับในการที่จะกดขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องให้เกิดสัญลักษณ์สีเขียวที่สามเหลี่ยมด้านล่างแบบนี้นะ อยู่ใต้แท่งเทียน แล้วเงื่อนไขข้อที่สอง ตัว Sto ต้องมีการตัดกันอยู่ใต้เส้นสีแดง เงื่อนไขข้อที่สาม Sharp นะครับ ต้องเป็นโซนสีแดงแบบนี้นะครับ เมื่อครบเงื่อนไขทั้งสามข้อแล้ว เราก็จะตั้งค่าเวลาที่ตรงนี้ ห้า นาที แล้วก็กดเปิดออเดอร์ที่แท่งต่อไปได้เลย อันนี้เราใช้กราฟ หนึ่ง นาทีดูก่อน แต่เราก็เปิดออเดอร์จริงโดยการตั้งเวลา ห้า นาที โอเค เดี๋ยวเราไปดูสรุปเงื่อนไข sell กันนะ เงื่อนไขการ sell นะครับ ก็จะตรงข้ามกับเงื่อนไขการ buy เลย ก็คือต้องมีลูกศรสีแดงอยู่ด้านบนของแท่งเทียน เงื่อนไขข้อที่สอง ตัว Sto ต้องมีการตัดข้างบนในโซนสีเขียว แล้วก็ตัว Sharp เนี่ย Trend Cycle อ่ะ ก็ต้องเป็นสีเขียว โอเค ครบเงื่อนไขทั้งสาม เราก็เปิดออเดอร์ที่แท่งต่อไปก็คือแท่งนี้ โดยการกำหนดระยะเวลา ห้า นาทีในการเปิดออเดอร์ อันนี้ก็จะเป็นแท่งเทียน หนึ่ง นาที มันก็จะจบอยู่ที่อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะปิดอยู่ที่แท่งตรงนี้ ก็ win สวยๆนะสำหรับเงื่อนไขในการเข้า ก็ประมาณนี้นะครับ ถึงแม้แต่ละออเดอร์นะจะแบบเข้า ตามออเดอร์แล้วแบบครบทุกเงื่อนไขก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเทคนิคไหนที่จะชนะตลาดได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆต้องบริหารพอร์ตเดินเงินดีๆ เรามีการฝึกฝนให้ชำนาญก่อนเป็นมือใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้บัญชี demo ในการฝึกฝนให้ชำนาญก่อนที่จะลงเงินจริงนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหนนะ สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามในกลุ่ม ไลน์ หรือคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอได้เลย จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอหรือโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับ เป็นกลุ่มที่สอนการเรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐาน มีไลฟ์สดสอนพาทำกำไรด้วย ใครสนใจนะครับ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มได้เลย กลุ่มนี้สามารถเข้าฟรีได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ไปทดลองฝึกฝน skill ในการเทรดเพิ่มขึ้นนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ